โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับ ก็เห็นเด็กๆน้องๆหนูๆขอมานะครับ เยอะว่าพี่โอนาโมรหัสพี่โอนาโมไปไหน มันก็อยู่นี่แหละนะครับพอดูถ้าผมเล่นเซิร์ฟนอกอันนั้นนะผมไม่เล่นเซิร์ฟไทยนะครับ ก็ ผมก็เห็นน้องๆหนูๆขอเข้ามาเยอะว่าเล่น snipe ให้ผมดูหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ snipe ตัวนี้เลยนะครับ ตัว rare ของ rare น่าจะไม่มีกลับมาขายอีกแล้วนะครับ นี่เลยโคตรเท่โคตร god stat มันมีอยู่ว่า damage บวกสองแล้วก็ reload ลบบวกหนึ่งแล้วก็ลด magazine มันก็ magazine ไม่มีผลอะไรนะครับ คือยิงแรงชักแม็กเร็วประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็จะเล่นให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูนะครับ ก็ skill จะเอาไปเนี่ย เอา skill ไหนดี คือเอา skill พุ่ง แล้วก็ skill ลาฟาเอล หรือจะเอาโมโคไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเอาประมาณนี้นะครับ จะจัดเซตให้คุณดูดูว่าเผื่อคุณดูเอาไปใช้ตามได้นะครับ เดี๋ยวพี่โอนาโมจะเอา skill นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ skill นี้อีกด้วย นี่เจาะ ice wall ด้วย มีโมโคด้วย mark จุดยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ สี่ตัวนี้น่าจะดีสำหรับพี่โอนาโมแล้ว เดี๋ยวพี่โอนาโมก็จะกดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเค let's go เรา จะลงไปหาบาเลตก่อนนะครับ วงฟ้าอยู่แถวแถวนี้
ไปตรงนั้น
โอเค เราจะตามล่าหาบาเลตก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เฮ้ยมีตัวลงกับเรา เอ้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อู้สามตัวเลย ขวามือคุณดูเห็นไหมอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เราต้องหาปืนก่อน ชิบหายไม่มีปืนเลย ชิบหายแล้ว เอวิ่งเอ วิ่ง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 โอ้โห เดือดว่ะเดือดว่ะ มันยิงผมมาด้านหลัง ยิงใครวะน่ะ วี เอส วี เอส ยิงผม ด้านหลัง เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยหน้าผม เฮ้ย แดง เฮ้ย ดาวหนึ่ง โอ้เกือบล่วง ดาวหนึ่งคนดูดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่งครับดาวเฮ้ยพี่ตัวไม้ตัวหนึ่ง ดาว ว้าวสาวสวยนี่ว่า นี่แน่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  นี่แน่ไปเรียกแฟนมาช่วยปะ เขาน่าจะมากับแฟนเขาหรือเปล่า ไปเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วนะหนู เราจะ let's go ไปที่วงฟ้านะท่านผู้ชมเราจะเดินหน้าต่อไปที่วงฟ้าต่อเหมือนเดิมอ่า นะครับ เฮ้ยเราเปลี่ยนปืนไว้ก่อน เหมือนจะมีคนมาก่อนเราหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะคนดู เผื่อจะมีคนมาก่อนเรา นั่นไงนั่นหน้าเราจริงด้วย นั่นไงผมว่าแล้วนั่นหน้าเรามันขับรถหนีเฮ้ยขับรถหนีเฮ้ยเอาดาว เจ็บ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  เฮ้ยมันเอาเราว่ะ มันไม่ชกก่อน หมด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  มาดิหนู มาดิหนู โอเค เราได้มาสามคิวแล้วคนดูเอ้า เราได้มาสามคิวเราได้มาสามคิวแต่ทำไมเราไม่เห็น Barrett เลยอะเขาเก็บ Barrett เราไปหรือเปล่า เขาเก็บ Barrett เราไปหรือเปล่าปกติวงฟ้ามันต้องมี Barrett นะใช่ไหมคนดู Barrett อยู่ไหน Barrett อยู่ไหน Barrett เอ้ย Barrett เอ้ยอยู่ไหนเอ้ย โอเค เราต้องหานี่ไงเห็นแล้วหนึ่งน่าจะหนึ่งกระบอกปะใช่ปะ ใช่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 ไหมใช่ไหมโอเคเราเจอ Barrett แล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งกระบอก โอเค เดี๋ยวเราทิ้งกระสุนก่อน เราเก็บมาทำไมเยอะแยะ เอาเราทิ้งมั่วแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยไม่ต้องขับรถมา โดน โดนเอาไม่ดาว ดาว หุ้ยแก๊งมอไซค์ไอ้แก๊งอะไรอ่ะหุ้ยแก๊งอะไร โดน ดาว โดน ดาว ดาว มาดิ ว้าย มาดิครับ แก๊งอะไรอ่ะเขากลับมาเป็นแก๊งเลยแก๊งมอไซค์อะแต่งตัวเหมือนกันเลย เฮ้ย แก๊งอะไรวะ แก๊งยากุซ่าแน่เลยเนี่ยใช่ไหมคนดู แก๊งอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะครับคนดูแก๊งอะไรครับเมื่อกี้เนี่ยมันแต่งตัวเหมือนแก๊งอะไรอ่ะ แก๊งอะไรก็ไม่ทราบอ่ะแต่ตกรถไปสามหัวลงเป็นหัวดุ้งไปสองโอ้โห โอ้โหน่ากลัวมากเขาขับแบบเหมือนเขาขับมาแบบมาทิ่มพี่โอนาโมเลยอ่ะแต่พี่โอนาโมไหวไงพี่โอนาโมตึงไง พี่โอนาโมเอาสุดไง พี่โอนาโมเอาสุดไงเฮ้ยเราได้ Barrett สองกระบอกแล้วคนดูเราเห็นนี่ไงสองกระบอก โอเค โอเคครับเราได้ของครบละเดี๋ยวเราเหลือแค่ sniper ครับ เราจะเหลือแค่ sniper โอเค เราได้ Barrett สองกระบอกละเดี๋ยวเราก็ ซื้อกระสุนก่อนโอเค เราทิ้งกระสุนไว้ก่อนโอเค โอเคฮะเราซื้อกระสุนแดงไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเราได้ใช้ปืนชาร์จโอเค แล้วเราจะซื้อ ice wall เพิ่ม ice wall เยอะ ice wall ถึกเราจะซื้อให้หมดเลยครับโอเคซื้อมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> มั่วแล้วพี่โอโนโมมั่วแล้วโอเคเอ้ย โคตรเปรี้ยวอ่ะเอ้ยด้านหน้าด้านมีตัว ด้วยเห็นไหมอ่ะซ้ายซ้ายมืออ่ะแดงๆอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ฮึบ นั่นไง โดน ดาว ดาวหนึ่งครับท่านผู้ชม เขามีเพื่อนหรือเปล่า ดาวหนึ่งครับดาว เขาได้ไงเพื่อนเขา โดน ดาว ดาว มาดิ มาดิวะคนดูมาดิวะคนดูดาวสาม อุ้ยมาดิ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  มา ดิ ONAMO เก็บสามมา ดิ เอาโอเค เดี๋ยวจะฟาร์มของแล้วเหยียบเหรียญก่อนนะครับดูเราจะไป snipe นี่ไงนั่นมีตัว ฮึบ เฮ้ยเกือบร่วง โหคมว่ะคมว่ะคมว่ะเขาคมเขาคม เราเราต้องดีๆครับเราต้องเล่นดีๆ แขนโผล่เปล่าแขนโผล่เปล่านายแขนโผล่แขนโผล่ เรียบร้อยเรียบร้อยหนูเรียบร้อยหนู เรียบร้อยหนูน้อย โอเคเราก็สิบคิวไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมวงมาวงมาเราต้องเข้าวงก่อน เดี๋ยวลองไปลงดู airdrop เผื่อเราเจอ snipe ฮะ เดี๋ยวเราลองไปลงดู airdrop ก่อน ผมก็ไม่รู้ว่า มันเอ้ยไงเอ้ยมีตัว ขอไม่ดาวเอาดาว เมื่อกี้กะว่าจะยิงหัวนะแต่แบบเล็งไม่โดนเลย โอ้ไม่มี Barrett ว่ะคนดูมี snipe ว่ะ snipe เราหายากมาก คือ snipe ต้องหาที่ไหนอะคนดูลองคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวพี่ONAMOรอบหน้าพี่โอจะมาแก้มือ คือแบบ พี่ONAMOน่าจะมาแก้มือใหม่อะ คือรอบนี้พี่ONAMOแบบ หาไม่เจอเลยอะ snipe พี่โอไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน snipe อะ ช่วยช่วยพี่ONAMOหน่อยนะครับ ช่วยพี่ONAMOคอมเมนต์หน่อยนะหาหน่อยนะครับ หาช่วยพี่ONAMOหน่อยนะคอมเมนต์เอ้ยด้านล่างมีตัวเหรอ เขายิงใครอ่ะ เออเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ไอเราก็หา snipe อยู่แต่เราหา snipe ไม่เจอเอ้ยด้านล่างมีตัว ดาวเอาโดนลัด เอา อุ้ยตัวเป็นพี่เป็นงานแล้วนั่นน่ะ แหลงแกนไปเนี่ย ยิงกันอยู่เขายิงกันอยู่เราจะไหลตูดเขานะครับ Hello my friend เฮ้ย กูจะดาว โดน ถอยแล้วมันถอยแล้ว ดาว ดาวหนึ่งคนดู อุ้ยตีเราตึงว่ะ โดน อุ้ยน่าเป็นตัว ดาว ดาวคนดูดาว คุณน่าเป็นตัว ดาว อุ้ยซ้ายมีตัวอีก เหมือนได้ยินเสียงซ้าย นี่ไง หมดเหลือตัวเดียว มาป่ะ หรือเราจะแชมป์อ่ะคนดูเราจะแชมป์ เหลือตัวเดียวเว้ยเหลือตัวเดียวเว้ยเหลือตัวเดียวอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าออกมาเลยดีกว่าจ้า อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า เฮ้ยไงล่ะผู้ไม้ เฮ้ยเขาชุบเพื่อน ดาว ดาว เหลือตัวเดียวใช่ไหมคนดู อันนี้ไง ชุบเพื่อนเรียบร้อยเย้ เอาว่ะ โคตรตึง โอ้โหแต่เราไม่เจอสไนเลยครับผมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าคนดู พี่ ONAMO คือว่า คือว่าพี่ ONAMO พลาดสไนอะครับเด็กๆคือแบบพลาดสไนเราไม่ได้จับสไนเลยคือเรา คือเราต้อง ไปเล่นแก้มือให้คนดูไหม ถ้าให้พี่ ONAMO เล่นแก้มือให้คนดูอ่ะ ต้องไปหาสไนอ่ะกด คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับว่าให้พี่ ONAMO แก้มือหรือเปล่าก็คือแบบ โอ้โหพี่ ONAMO พยายามหาแต่มันไม่เจอ